ก็แค่ทำแท้งมันก็ไม่ได้ยากไหมล่ะ
ว่าจิตใจคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายเนี่ยทำด้วยอะไรครับเนี่ยทำไมโหดร้ายแบบนี้เหรอครับ
ที่รักจะให้หนูทำตอนนี้เลยเหรอคะ โอเค งั้นที่รักก็ตั้งใจทำงานนะ อัครเดช
ครับคุณผู้หญิงครับ
ไปทำแท้ง
ไปทำแท้งเอ้าทำไมคุณผู้หญิงถึงพูดแบบนี้ล่ะครับเนี่ย
เอาแล้วทำไมอ่ะ
แล้วนี่มันกี่เดือนแล้วครับ
ไม่กี่เดือนหรอกเพิ่งอาทิตย์เอง
อาทิตย์เหรอครับ
อืม
อ๋อมันบาปนะครับคุณผู้หญิงแล้วคุณผู้ชายว่าไงครับเนี่ย
ก็คุณผู้ชายแหละเป็นคนบอกให้ฉันไปทำ
อ้าว คุณผู้ชายเป็นคนไม่ดีเลยเนี่ย ทำแล้วก็ไม่รับผิดชอบ
เออก็ได้แหละไปทำ
ไปทำยังไงว่าผู้หญิงมันบาปไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าไปทำเลยครับ
โอ้ยมันไม่บงไม่บาปหรอกอัครเดชพูดอะไรของนายป้ารีบไปทำ
โอ้โหจิตใจคุณผู้หญิงคุณผู้ชายทำด้วยอะไรครับเนี่ย ไม่สงสารกันเลยเหรอครับเนี่ย
มาสงสารอะไรของนายเนี่ยโอ้ยป้ามัวแต่มาพูดล้ำลี่ล้ำไรรีบไปทำเถอะ
ถ้าคุณผู้ชายไม่รับผิดชอบเดี๋ยวอัครเดชรับเป็นพ่อเองครับ
รับเป็นพ่ออะไรอัครเดชนะมาพูดไปมั่ว
เอาก็พูดจริงๆคุณผู้หญิง โอ้โหคนเราหนึ่งชีวิตมันสำคัญนะครับ
เออก็ชีวิตก็สำคัญนั่นแหละแต่ตอนนี้ก็ไปทำแท้งก่อน
ทำแท้ง โอ้โหคุณผู้หญิงอัครเดชไม่กล้าหรอกครับมันบาปคุณผู้หญิงไม่กลัวบาปหรือไงครับ
จะกลัวทำไมอ่ะ พูดอะไรของนายเนี่ย
แล้ว
ป้ารีบไปทำ
ไปก็ไปครับแล้วไปทำอยู่ไหนครับเนี่ย
นี่หลังบ้าน
หลังบ้านเหรอครับ
อืม
อ้าว ทำอยู่หลังบ้านเอง
ใช่
เอาคุณผู้หญิงทำเองเลยนะครับเนี่ยคุณผู้หญิงไม่กลัวเหรอครับ
ไม่กลัวแล้วที่นายบอกจะรับผิดชอบอะไม่ต้องรับผิดชอบหรอกเลยฉันจ่ายเอง
อ้าว
ไป
เอาไปก็ไปครับแต่ว่าบาปผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวนะ
เออไป โอ้ยพูดอะไรไม่รู้เรื่องไป
คุณผู้หญิงคิดดีจริงๆแล้วใช่ไหมครับ
ก็คิดดีแล้วสิก็จะให้ฉันคิดอะไรอีกอะ ก็แค่ทำแท้งมันก็ไม่ได้ยากไหมล่ะ